สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็พ้อกับผมอีกเช่นเคยครับก็ส่องพาไปเที่ยวเลาะไปเรื่อยนะครับ มื้อนี้ผมสิพามาตะลุย บ้านลุงแม็คครับผม หรือ ทางช่อง YouTube สิรู้จักกันในช่องเอ่อตลาดตะลีนะครับผม มื้อนี้ผมก็พามาเจาะลึกฮอดบ้านเลาเลยครับ ซึ่งเป็นน้าของผมเองเนาะครับผม แล้วก็อีกช่องน้องใหม่ครับผมช่องบาสพาเลาะนะครับ มื้อนี้ผมก็พามาเจาะลึกฮอดในบ้านเลาเลยครับผมเพราะว่า ช่วงนี้สอง ช่อง YouTube ทั้งสองช่องนี้เขาไปเลาะกันอยู่ที่ ลาวนะครับ เขาไปเลาะลาวกัน หามื้อ ผมก็เลย ถือวิสาสะพามาเจาะมาลึกฮอด หม้องฮอดบ่อนนอนฮอดบ้านของลุงแม็คเลยนะครับผม ก็พามา เบิ่งสวนเลานะครับ ซึ่งกำลัง สร้างกำลังเฮ็ดอยู่นะครับ แล้วก็ต่อเติมบ้านอีกนิดหน่อยครับผมนี่ นี่ครับก็สิเป็นสวนกล้วยคาเวนดิชนะครับผม กล้วยหอมอิสราเอล นี่นะครับ สวนของเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ขายหน่ออยู่ครับช่วงนี้ แล้วก็บ่ออึ่งเพิ่น นี่แหละครับที่ว่า เป็นคลิปเป็นไวรัลกันอยู่เนาะ ในช่องแอปฟ้าหรือ Facebook ของเรานะครับผม แล้วก็ในช่อง YouTube ของเพิ่น นี่แหละครับ ก็สิเป็นประมาณนี้ครับผม นี่บรรยากาศธรรมชาติครับริมคลองริมห้วยเนาะพี่น้องเอ้ย บ่อปลาก็หลายเติบครับ นี่ เบิ่ง ผมสิพา ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง อาหารจักกำหนึ่งจั่งซี้ อยากรู้คือกันครับว่ามันสิมีปลาหยังแหน่ในบ่อนี่เนาะ โอ้ โอ้ มีแต่ปลาเข็งปลานิลครับผม แม่ใหญ่ๆ สวยงามบรรยากาศ เป็นตามานั่งกินเหล้าว่าง่ายซะไปเนาะ นี่แหละครับ สองต้นนี้ก็เป็นต้นยางนาครับผม ที่เรามา เอาอิหยังก็ขี้กระบองเนาะ ก็เป็น ยางของต้นยางนาครับผมมาเฮ็ดขี้กระบองขาย กลับไปครับ บอกเลยผมพามา มื้อนี้พามาเลิกอีหลีครับ พามาฮอดแหล่งของ บ้านลุงแม็คนะครับผม นี่ต้นกล้วยคาเวนดิชต้นกล้วยของเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นไป อันนั้นมานะครับผม เป็นได้เป็นได้ ครับ ไปไปไปพี่น้องไป ช่วงนี้ก็สิเงียบๆแหน่ครับผม เพราะว่า บาดพาเลาะกับ ลุงแม็คนะครับ ไป ลาวกัน ก็สิเงียบแหน่ เราบ่พ้อ บ่พ้อเพิ่นบ่เป็นหยังครับ เรามาบุกฮอดได้บาด
ถ่ายผูกไปหลับไปเรียนนี่เนาะทำเงียนไม่ทำเนาะ เอานี่อ่ะ
จ๊ะเอ๋
เอาไป
นี่ครับ
ดูพี่สองทำอะไรนะดูพี่สองทำอะไร
เออพี่สองถ่ายคลิปหนูอะหนูหันไปยิ้มให้พี่สองหน่อยลูก
อ่ะหันเงยหน้าขึ้นยิ้มหน่อยลูกเงยหน้าขึ้นยิ้มหน่อย
หนู หนูหนูพี่สองถ่ายคลิปหนูน่ะ
พี่หอมถ่ายสิ
อ่าพี่สองนั่นน่ะหมามาลูกไล่หมาออกไปด้วย
อืม
ดูสิดูดูดูเจ้าหมามาส่องบ้านเราดูสิปานปานเงยหน้าขึ้นดูหน่อย มันไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
นี่แหละครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผม <laughs> เป็นได้เป็นได้ ไผ ไผว่าบ่ลึกผมลึกกว่าหมู่ครับผม ผมมาฮอด บ้านของลุงแม็คเลยเนาะ บรรยากาศก็เป็นตาอยู่ครับผม ติดธรรมชาติ ข้างป่านั่นก็ สามารถไปเก็บเห็ดได้ครับช่วงนี้เห็ดออกเด้อพี่น้องเด้อเห็ดเพาะ เห็ดผึ้งแดง ราคาก็บ่ต่ำกว่าอึ่งปานใดครับอึ่งกิโลละสี่ห้าร้อยหรือหกร้อยขึ้น แต่ว่าเห็ดเพาะเห็ด พวกนี้ กิโลละแปดร้อยพู้นเด้อพี่น้องเอ้ย ผมสิเว้าสู่ฟังเด้อ ผมก็ว่าสิไปหาเฮ็ดคลิปอันนั้นคือกันครับผมแต่ว่าก็ ตื่นบ่ทันแม่ป้าเนาะเขาไปหากันแต่ดึก ไปหากันตั้งแต่ตีสี่ตีห้าผมก็ตื่นหกโมงก็บ่ทันเขา นั่นล่ะครับ โอเคนี่ก็เอากระเพาะผ้ามาเบิ่งเป็นพอสมควรนะครับ บรรยากาศบ้านลุงแม็คนะครับผม หรือคุณน้าของผมนี่นะครับผมนี่ โอเค ถ้าท่านใดสนใจอยากเข้ามานะครับผม ก็เข้ามาได้เลยครับอยู่ บ้านโนนเค็งเฮานี่นะครับผม ตำบลคำขวางครับ อำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีครับผม เข้ามาเยี่ยมมายามมาชมกันได้ครับ นี่ทุเรียนก็มีพี่น้อง โอเคครับผม และคลิปหน้าผมสิพาไปเลาะไสนั่นก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อได้เป็นกำลังจอกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมมื้อนี้กับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ